สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War Legacy นะครับเป็น Stick War ไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นภารกิจที่ หกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง ไปดูภารกิจที่ หกสิบเอ็ด ก่อน ภารกิจที่ หกสิบเอ็ด นะครับเราจะได้เจอกับกองกำลังซอมบี้ปาพิษนะครับผีปาพิษนั่นเองนะแบบปริมาณเยอะมากเลยแล้วก็ต้องสู้กับไคด้วยแต่ก็ยังดีที่ไม่ได้เป็นไคไรเดอร์นะครับเออเราจะได้ control unit ทุกตัวยกเว้นซอสวาดนะครับแล้วก็เริ่มต้นด้วยเงิน สองพันห้าร้อย นะครับผมโอเคไปลุยกันเลยเหมือนเดิมไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินครับ อ่ะเอาชีวิตรอดให้ได้จนกระทั่งพระอาทิตย์ขึ้นนะครับฝั่งเขานี่มีเป็นพวกผีเดินนะครับผีเดินมาเป็นซอมบี้นั่นเองเอ่อฝั่งพี่อาร์มก็จะใช้ step ในการรับมือกับผีปาพิษนะครับนั่นก็คือเดี๋ยวเราจะเอา unit หลบเข้าไปในป้อมนั่นเองแล้วก็เอาพวกให้ Castle Archidon นะครับคือเป็นนักธนูที่เฝ้าบ้านเนี่ยใช้โจมตีเขานะครับเพราะว่าระยะยิงของผีปาพิษเนี่ยเขาน้อยนะเล่นแบบพี่อาร์มก็ได้นะเล่นแบบพี่อาร์มก็ได้พี่อาร์มใช้ unit สองตัวก็คือเป็นจอมเวทแล้วก็ นักธนูนั่นเองนะครับ แค่นี้ก็ถมถือครับ ในการที่จะเอาชนะด่านนี้แต่ก่อนหน้านั้นเราต้องพยายาม ลดปริมาณของเจ้าพวกซอมบี้ผีเดินพวกนี้ให้ได้ก่อนนั่นเองนะครับ ปึ้มเข้าไปประมาณนี้ เราก็กลับเข้าบ้านครับผมประมาณนี้ครับ ไม่ต้องคิดเยอะเราควบคุมจอมเวทไว้นะครับแล้วก็ให้ unit อื่นกลับบ้านให้หมดนะครับ ผีปาพิษเขาก็จะโดน Castle Archidon เรายิงเอ้าโถจอมเวทก็ไปโดนพิษกับเขาด้วย อ่ะ ให้มันมาครับผมให้มันมาครับเอาป้อมรับศึกแบบนี้แหละไม่ต้องคิดมาก บึ้มเข้าไป โอ้ยเกือบจอซอมจอมเวทเราเกือบโดนซอมบี้ผีก็โดดจัดการงับหัวแต่ยังไม่ตายครับใครเห็นก็ว่าตาย ยังไม่ตายครับเอาป้อมรับศึกครับด่านนี้เราต้องเจอกับใครด้วยนะครับซึ่งการเผชิญหน้ากับใครนี่ ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากครับ ใครเขาจะเสกซอมบี้มาเรื่อยๆนะครับ ปลุกผีนั่นเอง ปลุกผีมาเรื่อยๆเราก็ก็แค่ฆ่าผีเขาไปเรื่อยๆเอาผีปาพิษนั้นให้ได้ หมดแล้วแค่นี้ แค่นี้มันก็หมดพิษสง ทีนี้เราต้องออกมาเก็บแร่บ้างนะครับซึ่งพี่อาร์มก็ได้เตรียมนักธนูไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผีปาพิษ เวฟใหญ่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาหาเรา ใหญ่แค่ไหนครับจะใหญ่แค่ไหนครับมาเลยครับไม่กลัวครับเรามีจอมเวทกับนักธนูคอยช่วยอยู่ แต่ถ้าเกิดผีปาพิษเข้ามาถึงหน้าบ้านเราจริงนะพี่อาร์มก็จะถอยนะผีปาพิษมันน่ารำคาญตรงที่ว่าถ้าเราโดนพิษเขาแล้วมันล้างพิษไม่ได้ยกเว้นว่าจะมีพวกเมอร์ลินมามาล้างพิษให้นะครับ มาละมาละผีปาพิษมาละกลับบ้านกลับบ้าน โอ้ยคนเก็บแร่น่าจะตายไปสองนะครับถ้าเป็นแบบนี้ กลับบ้านด่วนๆครับ รักษาทันไหมครับ โดนดึงหัวกลับไปอีกครับ ไม่ทันแล้วล่ะ อย่างนี้ นายน่าจะตาย เฮ้ย ยังไม่ตายเว้ย แค่เห็นก็ว่าตายเอาตายแล้วโถ อุตส่าห์เอาใจช่วยว่าจะไม่ตาย บึ้มเข้าไป แค่นี้ผีปลาพิษก็หมด พอผีปลาพิษหมดเสร็จปุ๊บ ก็ได้เวลาเราสวนกลับครับผม เบ๊ไปก่อนให้มันกลายเป็นผีนอน ไอ้ผีกระโดดพวกนี้นี่ที่ เอ้ยไม่ใช่ผีกระโดด พวกผีผุดพวกนี้นี่ มันน่ารำคาญตรงที่ว่ามันนอกจากจะผุดได้แล้วเป็นดอกเห็ดแล้วเนี่ยมันยังสามารถที่จะโจมตีเราได้อีกต่างหาก กระโดดกัดเราได้อีก อะไรกลายเป็นผีนอนให้หมด อีกทีนึงอีกทีนึง เป็นผีนอนให้หมดเอออกมาตั้งรับได้ ไม่มีผีปลาพิษละ ถ้าไม่มีผีปลาพิษ พวกนี้ก็คือเป็น unit ให้เรายิงสบายๆนะครับ คนเก็บแร่เราตอนนี้เราไม่ต้องใช้ละ ประโยชน์ของคนเก็บแร่ด่านนี้อย่างเดียวเลยก็คือ มีแค่ให้เพิ่มจำนวน Castle Archidon แค่นั้นนะครับ เพราะว่าคนเก็บแร่เราสร้างง่ายนั่นเองนะ ว่าคนเก็บร่องเก็บแร่จะตายบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ขนาดนั้นแล้ว สิ่งสำคัญตอนนี้คือนักธนูนั่นเอง นักธนูและจิ๋วครับ เพราะว่าจิ๋วมันแทงให้ได้ อ้าวไคไรเดอร์ เหลือแต่ใคร เอ้ยไม่ใช่ไคไรเดอร์ เหลือแต่ใครแล้ว ทีนี้ บึ้มครับ ไม่เหลือแล้วครับ ใครเป็นใคร เป็นใครมาจากไหนครับ ใครเป็นใครมาจากไหน เรียบร้อยไกลละไกลละ พลังเหลือหน่อยเดียวครับ จบ อีกทีหนึ่ง บึกเข้าไป หมดแล้ว เรียบร้อยครับผม ด่านนี้ เล่นประมาณนี้ก็ชนะแล้วนะครับ สเปียร์ตอนยังไม่ได้ใช้เลยอะ เดี๋ยวเราไปดูภารกิจถัดไปเลยนะครับ ภารกิจที่หกสิบสองนะครับ ภารกิจที่หกสิบสองนะครับ ทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้ามนะครับ ปกป้องพระราชาแห่งดินแดนอินามอตตานะครับ เขาต้องการที่จะเห็นซอมบี้หินยักษ์นั้นโดนทำลายลงไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะควบคุม Golden เอ่อ Golden Elite ได้เกาะทองเอง แล้วก็เราเจอกับ โอ้โห skin vamp tier สี่ครับ แวมอัพเต็ม เอาเหมือนเดิมไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินครับ ครับผมทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้ามนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้เจอกับ อ่า skin vamp นะครับ vampiric นั่นเอง ซึ่งก็แน่นอนว่าเราได้ควบคุมพระราชาและก็พวกเกาะทองทั้งหลายนะครับ ในเมื่อพระราชาและเกาะทองมาแล้ว เราก็ให้พระองค์เสด็จมาฆ่าพวกมันกับมือเลยแล้วกัน ตายไปก่อนหนึ่งครับ ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสองครับผม เป็นไง โอ้โห มาถึง มา มา เป็นไงล่ะ อ่าครับ ตอนนี้เราก็ ยืนตัวแข็งๆไว้ครับ กลางโล่ไว้ พระราชาเสด็จมาแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยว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 ซอมบี้หินยักษ์มา มาละ ซอมบี้หินยักษ์มาละ ปาหอกไปก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบ damage เออ พันสองร้อย damage ครับ แทง แทงและแทง แทง แทง เออ มา มาเด้ มาเด้ โอเคครับ แล้วเราก็ได้หอกมาแล้ว cooldown ทุกๆ สิบ วินาที ก่อทองตัวเดียวจะไหวไหมครับ ไหวไม่ไหวไม่รู้พี่พิ้วก่อน มาครับ พิ้วครับผมเราต้องพิ้ว ชึก ชึกสองทีตาย ไหวไม่ไหวไม่รู้เราพิ้วก่อน โอ้โห พิ้วอะไรครับ พิ้วอะไร อันดับแรกต้องหาทางจัดการกับซอสบาทพวกนี้ให้ สิ้นซากไปก่อน ชึก ชึกไปครับ วิ่งสวนซอมบี้หินยักษ์ไป ไปฆ่าจอม เออ ไปฆ่า พวกไอ้นี่ โอ้โห ไม่ใช่สิ ไม่ใช่แบบนี้ ฆ่าแบบนี้ เออ เออ นั่นแหละ บึกไม่โดนครับ ถอยอหลบทัน มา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  ประเด็นคือเราต้องรับมือกับซอสบาทพวกนี้ด้วย แล้วมันเป็น vampiric นะครับ มันสามารถสะท้อน ไม่ใช่ มันสามารถดูดเลือดได้ ไอ้นั่นไอ้นั่นจะไปเก็บแร่ แร่อะไรอุ้ย ไปปาโดน อือหือ ไปปาโดนป้อมครับ ปาโดนป้อมโดนตู น่าจะเสียก่อทองคนนี้ไปหนึ่งคนแล้วแหละ ดูจากลักษณะนะครับ ดูจากทรงแล้วไม่น่ารอด เอ๊ะ แต่ยังรอดมาได้เว้ย รอดมาได้ครับ พันสองร้อย damage ทำไมมันไม่ มันไม่มีเลือด มันไม่ลดเลยหรือยังไงครับ มันไม่มีเลือดมีเนื้อเหรอฮะ เอาตายไปแล้วหนึ่งโถ ไม่เป็นไรครับ เรามีอีกหนึ่งคน โยนหอกพันสองครับ ทำไมมันไม่ มันทำไมมันไม่เป็นไรเลยครับ เราไปฆ่าคนเก็บแร่ดีกว่าครับ สบายใจกว่า สบายใจกว่ากันเยอะ แทง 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 แทงเข้าไป แทงเข้าไป มา มา ไอตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ มา มา ตาย อือหือ เต็มหน้า เต็มหน้าเต็มตา ชึก ไปตายไป อืม หลบได้ ถึงจะเป็นก่อทองเราก็ต้องพิ้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไปบวกกันมั่วๆซั่วๆ โอ้โห บวกอะไรครับ อือหือ หนีก่อน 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 ออกมาก่อน เรียกเพื่อนมาช่วยดีกว่าครับ แบบนี้ ไม่งั้นเกาะทองเราจะตายนะครับ โยนหอกเข้าไปพันสอง ทุบพื้นไม่โดน เฮ้ย พระราชาท่านทรงพระกล้าหาญมาก เดี๋ยวก่อน เถื่อนเกินครับ เราให้คนอื่นเข้าไปบวกแทนดีกว่ามั้ง เรามีซอสวาดมาคนนึง เอาซอสวาดเราไปจูครับ แล้วก็ให้นักธนูลุมยิง แบบนี้ เออ ดูซิ อย่างนี้จะตายไหม โหยังไม่ตายอีกฝั่งเรานี้จะฆ่าแต่คนยักษ์อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องพยายามมาทำการตอดคนเหยียบแร่เขาไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ตีอย่างเดียวไม่ได้ฆ่าคนยักษ์อย่างเดียวไม่ได้นะครับ วืบบึ้มไม่โดนเราครับไม่โดนอะไรครับเต็มๆเลยครับผม ตอนนี้เรามีซอสหวานมาอีกคนหนึ่ง ใช้ซอสหวานในการจุกเนี่ยแหละ เยี่ยมยอดที่สุด มาครับมาครับ หันมาโจมตีเราครับอือหือมันหันมาจริงๆครับ กลับบ้านก่อนครับกลับบ้านก่อน ไม่ไหวไม่ไหวพระราชาพระราพระราชาไปจุกกันเลยเขาเอาซอสหวานไปล่อเขาไว้ มาลุยกันต่อครับทำไมซอมบี้หินยักษ์ไม่มีเลือด แล้วเมื่อไหร่เราจะชนะมันครับ เอ้าตายแล้วครับผม อ๋อมันไม่มีเลือดโชว์นะแต่ว่ามันก็ยังตายได้นะครับ ทีนี้เราต้องจบเกมแล้วล่ะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหนักธนูเรายิงยิงยับเลย เออโอเคแบบนี้โอเคอยู่ พระราชาอย่าเปรี้ยวครับอย่าทรงเปรี้ยวท่านไม่ใช่มะนาวออกมาก่อนวิธีที่ดีที่สุดในการปกป้องพระราชาก็คือเราบังคับพระราชานั่นแหละโอเค โหนักธนูเรายิงอย่างกับพายุครับจะมีใครต้านทานเราได้ครับแบบนี้ อือหือจอมเวท แทงเวทยิงเวทก็ไปอีกโอ้โห ถ้าแพ้นี่ไม่ใช่แล้วครับยิงกันขนาดนี้ ยิงอย่างกับปืนกลนะ ไปละพระราชาไปละ ส่งพระตีป้อมครับเบ๊ะไปหนึ่งทีสองทีแตกเรียบร้อยโอ้เป็นภารกิจที่ตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะเราไม่เห็นเลือดคนยักษ์นะครับซอมบี้หินยักษ์นะ ไม่รู้เขาจะตายเมื่อไหร่นะครับเฮ้ยผมสำหรับวันนี้พี่อาร์มมิกเซเมอร์และเกม Stick War Legacy ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วไว้โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม